โทรศัพท์มาบางทีก็หลายปีแล้วบางทีก็ตั้งแต่12 ปี 20 ปีขึ้นไปนี่โอ้ลบยากเลยแหละครับผมเนาะถ้าทางที่ดีก็เปลี่ยนสู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้เด้อคุณวาสนาขอบคุณมากๆจ้ะนะครับเนาะใช่ส่วนมากก็จะไปเจอกันก็ในห้องเพื่อนๆแหละ นานๆตอนนี้ก็จะนานๆทีครับจะได้ขึ้นบ้านสักทีนึงนะครับผมเนาะโอเคจ้ะครบแล้วนะครับผมขอบคุณมากๆจ้ะวันนี้นายสมใจก็ยืนยันตัวตนครึ่งชั่วโมงนะครับผมยืนยันตัวตนให้ AI Facebook ให้นาทักทายคุณพี่ศรีสุดานะครับผม คุณวาสนาก็ทักทายสวัสดีคุณยายบ่อนาสมภารสิงห์สวัสดีค่ะคุณบ่อนาก็การตรวจสอบนะครับทำไปเรื่อยๆนะครับ ก็ไปดูหลังบ้านได้ไหนมีลำโพงแดงนะครับหรือสตอรี่ก็อย่าไปใส่เสียงเพลงมากๆนะครับเนาะอันไหนมีเสียงเพลง ยาย ก็รู้ ไก่ ไทยสง ไม้ ไม่ไกลจ้ายังอยู่นะครับนายสมใจก็ยังอยู่นะครับยืนยันตัวตนให้ AI ให้ Facebook เขารู้เนาะนะครับเราเป็นพนักงานแล้วในห้องเพื่อนใช่ไหมเห็นตัวจริงแล้วใช่ไหมคุณพี่วาสนานะครับเนาะขอบคุณมากๆจ้ะนี่แหละจ้ะตัวจริงคนโคราชบ้านเองจะไม่ต้องเกรงใจกันนะครับเนาะสั่นละครยาวกันก็ทักทายสวัสดีกันตอนเช้าสวัสดีตอนเที่ยงสวัสดีตอนบ่ายสวัสดีตอนเย็นเนาะก็ยังสวัสดีตอนกลางคืนอีกที่รู้นะครับผมว่าเราก็ยังทำงานอยู่นะครับเนาะยืนยันตัวตนเรายังมีตัวตนอยู่นะครับนายสมใจมีใหม่อยู่หนองสองห้องตำบลหัวทะเลอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาจ้าขอตัวก่อนจ้าโอเคครับขอบคุณมากๆจ้าที่แวะมาส่งกำลังใจนะครับนายสมใจยืนยันตัวตนเฉยๆจ้ายืนยันตัวตนครึ่งชั่วโมงจ้าไม่รู้จะ เป๋หมดเลยนะครับตอนที่ยังทำไม่เป็นก็น่าจะเป็นอย่างนั้นเนาะนะครับคนที่รอนานอาจจะเป็นหลังบ้านคือต้องไปเคลียร์หลังบ้านให้สะอาดนะครับผมก็ที่ได้ขึ้นเวทีนึงบางทีก็ขึ้นวันเว้น2 วันครับผมเนาะบางทีก็น่าจะเป็นอาทิตย์นึงนั่นแหละครับผมเนาะก็ยืนยันตัวตนไปเรื่อยๆนะครับว่าเรายังนี่ก็มาขอขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมขอบคุณมากๆจ้าที่รับชมนะครับขอบคุณนะครับที่กดไลค์กดแชร์ให้อ๋อไม่ไกลจ้ายายก็อยู่ ไก่ไทยสง หนอนาอยู่แถวโนนไทยเนี่ย รู้นะครับผมว่าเราก็ยังทำงานอยู่นะครับเนาะยืนยันตัวตนเรายังมีตัวตนอยู่นะครับนายสมใจมีใหม่อยู่หนองสองห้องตำบลหัวทะเลอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาจ้าขอตัวก่อนจ้าโอเคครับมากๆจ้าที่แจ้งเนาะที่แจ้งมานะครับคุณยายบนาสวัสดีคุณสมใจสวัสดีครับคุณยายบนาสู้ๆจ้าครับผมสู้ๆนะครับนายสมผ่านหรือยังเนาะ
เปิดยังไง
เปิดได้เลยจ้ะ โอเคครับผมขอบคุณมากๆจ้าที่แจ้งเนาะที่แจ้งมานะครับคุณยายบนาสวัสดีคุณสมใจสวัสดีครับคุณยายบนาสู้ๆจ้าครับผมสู้ๆนะครับนายสมใจก็มาทำหน้าที่ creator เหมือนเคยนะครับผม ขอบคุณนะครับท่านไหนยังไม่นอนครับแวะมาทักทายคนโคราช ขอให้เฮงๆ ทุกท่านทุกคนเลย สู้ๆจะเป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะครับเพิ่มเติมก็ขอให้ทุกท่านทุกคนมีความสุขเนาะ มาเป็นกำลังใจจ้าขอบคุณนะครับคุณวัฒนาเนาะสู้ๆจ้าขอบคุณนะครับยินดีต้อนรับสู่ในโปรไฟล์ของนายสุเป็นผู้ช่วยพยาบาลนะครับเนาะขาดอยู่วัดเดียวจ้าสู้ๆจ้าคุณพิชาภาก็บอกสู้ๆเด้อสวัสดีจ้าคุณวาสนานะครับคุณพิชาภาทักเดเนาะนะครับขอบคุณนะครับยินดีต้อนรับสู่โปรไฟล์ของนายสมใจมีใหม่หรือเพื่อนๆเรียกว่าจ๊อกจ้านะครับขอบคุณจ้าแวะมาส่งกำลังใจนะขอบคุณนะครับเนาะคุณหน้านะครับขอบคุณมากๆจ้านะคุณว่างเปล่าทักทายสวัสดีคุณพี่นางคุณพี่นางก็บอกเอากำลังใจมาส่งค่ะขอบคุณมากๆจากคุณพี่นางยืนยันตัวตนเฉยๆนะครับเนาะโอเคจากครบแล้วนะครับผมขอบคุณมากๆจ้าวันนี้นายสมใจก็ยืนยันตัวตนครึ่งชั่วโมงนะครับผมยืนยันตัวตนให้ AI Facebook ให้พงโชติภากูลขอบคุณมากๆจ้ะ ฝนตกแรงไหมวันนี้ <laughs> ฝนตกอย่างแรงเลยครับผมมากๆจ้านะครับแถวอำเภอคงใช่ไหม น่าจะอยู่โคราชแหละเนาะ โคราชบัตรเองไม่ต้องเกรงใจกันโอเคครับขอตัวเด้อน้องทำธุระอ้าว <laughs> มากจ้ะทักทายสวัสดีครับคุณว่างเปล่าสวัสดีจ้าคุณสมใจสวัสดีครับคุณว่างเปล่านะครับผมนะครับคุณโคราชคือกันพี่นางบรรณาฝันดีครับผมขอบคุณมากๆจ้ะน้องแก้วบ๊ายบายจ้านะครับน้องเฮงๆนะครับผมขอบคุณมากๆจ้าทุกท่านทุกคนบ๊ายบายครับฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกท่านทุกคนครับผมขึ้นทุกวันนะครับผมขึ้นเวลาเดียวก็ได้ ถ้านาทีมีรถไม่เป็นไรครับ คุณดารุณีกงนะกำลังรับชมขอบคุณค่ะ โอเคครับผมคุณพิชาภานะครับคุณวาสนาก็ทักทายสวัสดีค่ะคุณพิชาภานะครับเนาะสู้ๆจะเป็นกำลังใจให้นะครับให้กำลังใจคนโคราชบัตรเองไม่ต้องเกรงใจกันจ้าน้องแก้วขอบคุณนะครับผมทักทายได้นะครับผมคุณวาสนาก็ทักทายสวัสดีคุณ ก็ กรอนหมีใช่ไหมนะครับคุณยายวาสนา นะครับเนาะแรงแล้วก็ยุดแล้วครับตอนนี้
อืมใช่
ตำบลหัวทะเลตอนนี้ จ้ารับชมจ้าขอบคุณครับผมขอบคุณมากๆเลยที่แวะมาให้กำลังใจนี่ก็มาขอขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมขอบคุณมากๆจ้าที่รับชมนะครับขอบคุณนะครับที่กดไลค์กดแชร์ให้นะครับผมขอบคุณมากๆจ้าณัฐิตาอภิลักษ์นะครับผมเป็นกำลังใจจ้าขอบคุณนะครับคุณนันทิตานะครับเนาะนันทิตานะครับผมขอบคุณมากๆจากคุณพงโชติภากูลขอบคุณมากๆจ้ะ ฝนตกแรงไหมวันนี้ <laughs> ฝนตกอย่างแรงเลยครับผมนะคะ โอเคเดี๋ยวดูค่อยเล่นนะครับผมยินดี มากจ้าจับมือกันไปน้ำกันจ้านะครับคุณยายวัฒนาก็บอกยินดีด้วยจ้านะครับจับมือไปด้วยกันนะครับขอทายคุณยายวัฒนานะครับผมนะครับคุณยายบัวนา คุณวาสนาก็ทักทายสวัสดีคุณยายบัวนาสมภาระสิงห์เป็นกำลังใจให้จ้านะครับเนาะทิตานันทิตานะครับผมขอบคุณมากๆจากคุณว่างเปล่ากำลังรับชมขอบคุณนะครับผมเปิดเจอพอดีจ้าขอบคุณนะครับคุณนะครับแล้วก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกคอมเมนต์ขอบคุณมากๆจ้านะครับเนาะผ่านเมื่อวันที่ 13นะครับผมแล้วก็ขอบคุณสติ๊กเกอร์นะครับเนาะถ้าไม่อยากพิมพ์ก็ส่งสติ๊กเกอร์ได้นะครับหลังละครได้นะครับผมขอบคุณมากก็ยังทำงานอยู่นะครับโอ้คุณศรีสุดาก็ทักทายค่ะนะครับเนาะคุณพิชชาภานะครับคุณยายบัวนาทักทายสวัสดีค่ะคุณพิชชาภานะครับเนาะนะครับเนาะปปนี่เขาไม่ค่อยให้พูดกันได้ส่วนมากเนาะส่วนมากเขาไม่ค่อยให้พูดแต่ไม่เป็นไรของพี่ผ่านแล้วไม่เป็นไรจ้าน้องแก้วเนาะอยู่ในห้องก็พยายามเลยแล้วก็เป็นตัวหนังสือแล้วก็เว้นวรรคเป็นแฮชแท็กให้เป็นตัวสีน้ำเงินเด้อพยายามเอาแฮชแท็กลงมากๆกันจ้ะเนาะสู้ๆเป็นกำลังใจให้นะครับพี่ชลินขอบคุณมากๆจากคุณวาสนา กรอนหมีนะครับผมกรอน มากๆจ้ะทักทายสวัสดีครับคุณว่างเปล่าสวัสดีจ้าคุณสมใจสวัสดีครับคุณว่างเปล่านะครับผมนะครับคุณโคราชคือกันใจนะครับผมส่งกำลังใจให้ทุกคนผ่านเร็วๆนะครับผมเช่นกันครับผมพี่ชลินด้วยเด้อนะครับสู้ๆจะไปเป็นกำลังใจให้ทุกวันนะครับคุณแม่ก็ได้เสียไปแล้วแต่ก็เอาเสื้อคอกระเช้าของคุณแม่เอามาไว้ดูต่างนาครับเนาะก็ไว้มาดูตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะใส่เลนหรอก นะครับคุณศรีสุดานะครับน้องพอแล้วพอก็ทักทายนะครับผมคุณว่างเปล่าก็ทักทายคุณพี่ศรีสุดานะครับสวัสดีจ้า นะครับเนาะ เป็นผู้ช่วยพยาบาลนะครับเนาะขาดอยู่วัดเดียวจ้าสู้ๆจ้าคุณพิชาภาก็บอกสู้ๆเด้อสวัสดีจ้าคุณวาสนานะครับคุณพิชาภาครับขอบคุณมากๆจ้าที่แวะมาส่งกำลังใจนะครับนายสมใจยืนยันตัวตนเฉยๆจ้ายืนยันตัวตนครึ่งชั่วโมงจ้าไม่รู้จะ ฝันนะครับถ้าเราขยันขึ้นทุกวันนะครับเนาะรอการตรวจสอบก็ต้องขึ้นทุกวันจ้ะเนาะนาทีที่ได้ไม่ลดนะครับผมพยายามทำทุกวันจะทำนอนนะครับผมทักทายนะครับนายสมใจก็มายืนยันตัวตนนะครับว่ายังอยู่นะครับผม มาเปิดการมองเห็นนะครับมากจ้านะครับเนาะ ดีใจหมดเลยแล้วตั้งแต่ไม่ได้ดูแดชบอร์ดดอกมาดูปั๊บอ้าวผ่านแล้วดอกเดียว <laughs> ขอพรคุณแม่ผม สาธุ สวัสดีครับผมนะครับผมนายสมใจก็มายืนยันตัวตนเฉยๆครับครึ่งชั่วโมงนะครับเนาะสู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกท่านทุกคนจ้ามายืนยันตัวตนให้ AI ไม่ต้องเร่งนะครับเนาะอันไหนจะไปรีบไปเร่งมากเขาก็จะตีมือเอาเด้อนะครับค่อยๆไปหาเพื่อนฝูงไปค่อยไปทักทายกันนะครับเนาะครับขอบคุณมากๆจ้าที่แวะมาส่งกำลังใจนะครับนายสมใจยืนยันตัวตนเฉยๆจ้ายืนยันตัวตนครึ่งชั่วโมงจ้าไม่รู้จะ สั่นละครยาวกันก็ทักทายสวัสดีกันตอนเช้าสวัสดีตอนเที่ยงสวัสดีตอนบ่ายสวัสดีตอนเย็นเนาะก็ยังสวัสดีตอนกลางคืนอีกนะครับผมแล้วก็ขอบคุณสติ๊กเกอร์นะครับเนาะถ้าไม่อยากพิมพ์ก็ส่งสติ๊กเกอร์ได้นะครับหลังละครได้นะครับผมขอบคุณมากนานหรือเปล่าคะ ไม้ รู้จันไม่รู้จันน่านไม่รู้จันน่านหรือเปล่าครับ ให้กำลังใจคนโคราชบ้านเองไม่ต้องเกรงใจกันจ้าน้องแก้วขอบคุณนะครับผมทักทายได้นะครับผมคุณวัฒนาก็ทักทายสวัสดีคุณนะครับแล้วก็ขึ้นทุกขึ้นบางทีก็จะขึ้นจ้ะ ขึ้นเรื่อยๆพยายามอย่าให้เขาลืมไงเดี๋ยวเพื่อนๆจะหายหมด creator ทำหน้าที่ของตัวเองนะครับเนาะทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดจ้ะพยายามนะครับผมสู้ๆนะครับ เพราะว่าเป็นพระนะครับผมขอบคุณมากๆจากคุณพัช ชาภานะครับผมบอก AI มาบอก Facebook ว่าเราก็ยังอยู่นะครับมีตัวตนอยู่จ้านะครับก็ต้องยืนยันตัวตนสักนิดนึงเนาะนะครับเพื่อนๆที่ได้แวะมาทักทายครับผมขอบคุณมากๆจ้ะคุณนันทิตาคุณพี่ศรีสุดาทักทายสวัสดีค่ะคุณนันทิตา